ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมในเกม Roblox กับ map Project Slayer นะครับผมซึ่งผมก็ห่างหายไปนานนะจากการทำ YouTube นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะมารีวิวดาบนะครับผมเป็นดาบของปราณแมลงนะครับผมเป็นดาบที่ดีที่สุดในเกมมันนะครับผมสำหรับดาบนี้นะ นี่เลย ดาบแมลงนะครับ Insect Sword นะครับผมดาบนี้เลยนะครับ ซึ่งดาบนี้ก็ วิธีการ drop ของมันนะครับผมก็คือ drop จากกล่องนะครับ drop จากกล่องทุกกล่องที่มัน drop จากบอสนะครับ drop จากกล่องทุกกล่องก็โอกาส drop ก็นิดเดียวนะครับผม 0.5 นะถ้าผมจำไม่ผิด drop ยากมากๆนะครับผม ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดอยากได้เร็วนะครับผมมาฟาร์มเจ้าบอสตัวนี้นะครับผมมันจะมีโอกาส drop มากกว่า บอสตัวอื่นนะครับผมมาฟาร์มบอสตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิว skill ให้ดูนะครับผมก็คือ skill ของดาบเนี่ยดาบปราณแมลงนะครับผมก็คือ มันจะมีอยู่2 skill เป็น2 skill ดาบของมันด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็น skill ของดาบเลยนะครับ ดาบอื่นจะไม่มีนะครับ แต่ว่าดาบนี้จะมีครับผม สำหรับ skill แรกนะครับผมก็คือ เราต้องกดการ combo ให้มันเป็นจังหวะนะครับผม skill แรกนะครับผม L L R L R นะครับผม L L R L R นะครับผม จะเป็นการแทงรัวๆนะครับผมแบบนี้เลยนะ อันนี้คือในส่วนของ skill ดาบนะครับ L L R L R นะครับ จะเป็นการฟันรัวๆนะครับผมมันก็เหมือนกับท่า X ของปราณแมลงนะครับผมเอ้ยท่า C ของปราณแมลงนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือผมกดท่า C นะ แต่ว่า เราสามารถใช้ skill ดาบได้นะครับผมก็คือการใช้กฎที่ผมบอกไปนะครับ L L R L R นะครับ จะเป็นการแทงแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ดาบ ของปราณแมลงนะครับจากเรา skill ที่1นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น skill ที่2นะทุกคน คือ skill นี้จะเป็นการกระโดดนะครับผมก็คือสลับกันนะครับ ระหว่างตัว L กับตัว R ก็คือ R R L R L นะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูนะ R R L R L นะครับเป็นการกระโดดแล้วก็เตะนะครับผมฟันแล้วก็กระโดดเตะตอนสุดท้ายนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill นะนี่ผมว่าเล่นเป็นปราณแมลงเหมือนกันนะครับผมเอาไว้ combo กันได้เลยนะ เราลองดู skill ใหม่นะครับผม R R L R L นะครับผมเนี่ยครับผมเป็นการแล้วก็ ตอนสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการเตะครับกระโดดหมุนตัวเตะแทนนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับดาบปราณแมลงนะ เดี๋ยวลองใช้ skill แรกให้ดูนะครับผมลองทั้ง2 skill นะครับประมาณนี้เลยสำหรับ skill แรกนะครับผม L L R L R นะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาลอง combo ให้ดูเนาะสำหรับ combo ดาบกับ combo ปราณนะครับแต่ว่าผมก็ยังคิดไม่ค่อยได้นะทุกคน แต่ผมจะไปลอง combo ดูนะ เดี๋ยวผมจะไป combo กับไอ้บอสที่ไม่ได้โหดมากนะครับผมจะไป combo กับ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วอ่ะมันใช้ปานวาลีเหมือนกันที่มันเป็นบอส drop หน้ากากอะทุกคน ใช้เวลาเดินทางสักครู่หนึ่งนะครับผม สำหรับบอสตัวนี้ตอนที่ผมมาตี drop ดาบปานแมลงผมก็ไปตีจากบอสตัวนี้เลยทุกคนบอสหน้ากากเพื่อนผมก็ได้จากตัวบอสหน้ากากผมว่ามัน drop ดีนะ ผม drop มาพร้อมกันเลย drop ดาบแล้วก็หมวกมาพร้อมกันเลย ครับทุกคนถึงแล้วนะ บอสตัวนี้ก็มาตีกันได้นะครับไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่นะ ผมจะมาลอง combo ให้ดูนะครับผม แต่สำหรับตัวผมผมว่า combo เจ้าปลาแมลงผมว่า combo ผมว่าผมยังคิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้โหมาถึงกับใช้ skill ใส่เลย โอเคครับผม L L R L R นะครับผม อุ้ย ผมกด skill X ไปแล้วผมลืม โอ้โหมันใช้ขาดหมดเลยอะทุกคน โอ้โอ้หมุนยับ เดี๋ยวลอง combo ให้ดูใหม่นะครับทุกคน อันนี้ผมว่ามั่วแล้ว ลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลอง combo แบบเต็มๆให้ดูนะเมื่อกี้ผม combo มั่วนะครับผมจะลองใช้ท่าไงทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะเอาท่าของดาบปลาแมลงไปใส่ในจังหวะไหนดีของ combo นะ เดี๋ยวรอบอสเกิดใหม่นะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับของในตัวผมนะครับผมก็มีประมาณนี้นะ นี่นะครับผมมีชุด4น่าจะ4ชุดนะ4ชุดนะครับผมก็คือครบแล้วแล้วก็มีดาบครบทุกดาบนะครับปานลมปานแมลงปานน้ำแล้วก็ ดาบกียูนะครับผม แล้วก็ดาบ น่าจะมีครบแล้วทุกคนประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปก็มาดูในส่วนของ combo ของเจ้าดาบแล้วก็ปานนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวรอการ combo นะครับคือเราต้องตีงัด ขึ้นไปข้างบนให้ได้นะทุกคน อุ้ย skill X ผมไอ้นี่ยังดีไม่เสร็จผมลืมเลยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo นะทุกคนเห็นไหมทุกคนครับก็แทบจะชุดเดียวตายนะครับถ้าเกิดผมกัด skill ดีๆนะทุกคนครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า combo ของ ปราณแมลงนะครับผมแล้วก็มารีวิว skill ดาบให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย